สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครัวยายหนูอีกแล้ว วันนี้ก็ กินง่ายๆเนาะทำง่ายๆให้ดูเพราะว่าครัวของเราก็ครัวบ้านๆวันนี้จะมาทำ เป็นต้มยำหมูสับใส่ตำลึงเนาะตำลึงก็เก็บข้างทาง วัตถุดิบของเราก็จะมี กระเทียม หมูสับ น้ำมะขามเปียก มะนาว ต้นหอม ตำลึง แล้วก็พริกป่น แล้วก็มีถั่วคั่ว น้ำเปล่าประมาณครึ่งถ้วยนะเรามาลงมือทำกันเลยจ้าเรามาตำกระเทียมกันเลย ตำกระเทียมก่อนเนาะ
ถูกแล้ว
ไม่ต้องให้มัน ละเอียดมากอะ ใส่กระทะไว้ก่อนเลย แล้วเรามาตำถั่วกัน ถั่วนี่ก็มีอยู่ในตู้เย็นเนาะ เราเลือกทำกับข้าวที่มันมีอยู่ในตู้เย็นอ่ะ มันก็ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองไปหาซื้ออีกเนาะ เอาแบบว่ายุคประหยัด ค่อยๆตำไปเนาะใครชอบ ละเอียดก็ตำนานหน่อย แต่สำหรับยายหนูอาศัยเอาเร็วเข้าว่า เพราะว่ามันยังมีอย่างอื่นที่ต้องทำอีก ก่อนเราจะมา ทำขั้นตอนต่อไปฝากเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายหนูกับตาป๋องมีกำลังใจต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า แล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปเลย เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันพืชไปประมาณ1 ช้อน ง่ายๆสไตล์คนบ้านนอก เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยจ้ะ หอมแล้ว สูตรนี้เพื่อนๆเอาไป ดัดแปลงเป็นทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กได้นะแค่เพียงเราซื้อก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมาเราก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้แล้วแต่วันนี้ยายหนูเอามา ซดน้ำกินกับข้าว กระเทียมของเราหอมแล้ว หอมแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลย พอประมาณ1ถ้วยเนาะ เราก็รอให้มันเดือดสักหน่อย เวลานี้เราก็ปรุงรอเลย ไม่ต้องเสียเวลา น้ำปลา1 ทัพพี อีกนิดนึง แถม ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปหน่อย มันจะได้ความหอมของมะขามเนาะ น้ำตาลทราย สัก ประมาณช้อนครึ่ง ผงปรุงรส2 ช้อน2 ช้อนเล็กๆอ่ะ ใส่มากมันจะคอแห้งส่วนผงนัวก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆคนไหนชอบก็ ใส่ไปเลย เคล็ดลับที่ไม่อยากให้หมูมันแข็งและจับตัวเป็นก้อนเราก็ใส่น้ำซุปลงไปในหมูก่อน นี่ แล้วหมูมันก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนนี่คือเคล็ดลับ แล้วมันก็จะไม่แข็งเพื่อนๆลองดูนะ นี่ แล้วเราก็ใส่ไปเลย ใส่หมูลงไปเลย จ้าใส่ตำลึงไปเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วที่เราตำทิ้งไว้ ใส่ลงไปเลย แล้ว พริกป่นแล้วแต่ความชอบเนาะ1ช้อนชา อีก1ช้อนชา ดูดีอยู่นะเนี่ย แล้วเราปิดแก๊สเลยเพื่อนๆ ใช้ได้แล้ว มาตักใส่ถ้วย ใส่ชาม อันนี้มื้อเดียวนะเพื่อนๆนี่หนูทำกินมื้อเช้า ทำกิน ทำจริงกินจริง แล้วก็มาหั่นต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้ ก็บีบมะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มเอาเนาะ ชอบรสไหนก็ปรุงเอาเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเมนูของเราวันนี้ ต้มยำหมูสับใส่ตำลึง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายหนูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ